สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซีในสไตล์การเทรด Trend Following นะครับ หรือว่าเทรดตามแนวโน้มเนาะ ซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดอยู่ในสภาวะที่โคตรน่าเบื่อเลยนะครับ นับตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ เอ่อ เข้ามาสู่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ แปด เดือน เก้า เดือนเข้าไปแล้วนะครับ ที่ตลาดร่วงแล้วก็อยู่ในช่วงของการซึมตรงนี้นะครับ เอ่อ ตลาดคริปโตตอนนี้บอกเลยว่าทำกำไรแทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราก็ต้องมีความสม่ำเสมอนะ คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้เขามีความสม่ำเสมอตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นการที่เราทิ้งกราฟไปแล้วไม่วิเคราะห์เลยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องวิเคราะห์กราฟไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอโอกาสที่ดีแล้วก็ เอ่อ เข้าซื้อในช่วงนั้นเนาะ ส่วนใครที่อยากจะทำกำไรแบบซิ่งๆสนุกๆก็อาจจะไปเล่นฟิวเจอร์ได้นะครับ อย่าง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลเวลเลท ห้าสิบ เท่านะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ใน time frame สิบห้า นาทีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถนะ ถ้าประสบการณ์คุณไม่ถึงเข้าไปเทรดแบบนี้ รับรองเลยว่าเจ๊งกับเจ๊งแน่นอนนะครับ ฟิวเจอร์เป็นตลาดที่คนเสียนะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดทั้งหมดนะครับ ส่วนคนได้น่าจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะ โอเค วันนี้ก็จะพูดถึง ห้า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญกลุ่ม DeFi นะ Top ไฟว์ นะครับ กลุ่ม DeFi กลุ่มนี้นะครับ ห้าอันดับแรกนะครับ ที่เราจะไม่นับ เอ่อ เหรียญ เขาเรียกอะไรอะ stable อะครับ อืม มูลค่าไม่ขยับไปไหนเนาะ นะครับ ก็จะ list เอามาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหรียญแรกไปดูกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เอ แวก นะครับ เอ แวก ตอนนี้กราฟนะครับ ทาง indicator ตรงนี้ค่อยๆยกขึ้นเนาะ volume ก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ พอมาดูตัวแท่งเทียนก็อยู่ในกรอบ sideway นะครับ มีเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยู เอส นะครับ ถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าโอเคจะเข้าซื้อได้ไหมไม้เล็กๆสักไม้หนึ่งหรือว่าจะซัดตุ้มเข้าไปเลยไม้ใหญ่ๆ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นปะนี้เป็นเส้นราคาที่ผมเคยซื้อเอาไว้นะครับ แล้วก็คัดคัดทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมคัดจากนี้เลยครับ ริบบิ้นแดงที่เกิดขึ้นเห็นไหมครับ หรือว่านี่ฮะจุดแดงที่ตัดออกอย่างนี้นะครับ ก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ถือว่าถ้ารันเทนยาวตอนนี้เสียหายหนักมากนะครับ บอกเลย บางคนบอกโอ้ยฉันถือยาวนะ ฉันไม่ขายไม่ขาดทุนไม่ขายไม่ขาดทุน ถ้าใช้แนวคิดนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขาดทุนประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มานี้บอกเลยว่าซื้อแสนหนึ่ง นะครับ หายไป เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ เออ นั่นแหละ ฉะนั้นไอ้คำว่าไม่ขายไม่ขาดทุนไม่มีอยู่จริงนะครับ <laughs> ขาดทุนตั้งแต่คุณไม่ขายนั่นแหละครับ <laughs> นะ โอเค ต่อไป โอ้ ยูนิใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย กราฟน่าสนใจมาก น่าเข้าไปซิ่งในฟิวเจอร์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูบิตคอยน์นิดนึงนะ เดี๋ยวผมขยับขึ้นมาก่อน ยูนิกราฟขึ้นสวยนะครับ เนี่ยนี่คือเข้าไปเบรกนะครับ แล้วก็ย่อมาต่อทีนี้ทะลุได้ครับ แท่งนี้แหละ คือแท่งที่เราควรจะซื้อเนี่ยสัญญาณ แมค ดี คัสซอมก็มาแล้ว volume ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่น่าสนใจเลยนะครับ เนี่ยสามารถที่จะเข้าซื้อได้นะเนี่ยต้นเทรนเขียวแรกนะครับ ไปดู week หน่อยซิ โอเค week ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ นี่มีการตัดขึ้น volume ก็โอเคนะครับ ไม่ไม่มากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ ไปดูสี่ชั่วโมงนิดนึง อ่ายกเรียบร้อยแล้วครับ volume แดงๆมาแล้วนะครับ สี่ชั่วโมงเหรียญยูนิเนี่ยผมว่าติดตามข่าวหาโปรเจกต์เลยนะครับ เหรียญนี้น่าสนใจนะ เออ น่าจะแย่ๆได้สักเหรียญหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวดันไว้ขึ้นบนสุดก่อนเนาะ เหรียญลิงก์ตอนนี้ยังไม่น่าสนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพิ่งจะเป็นริบบิ้นแดงลงมาต่อนะครับ เทียต้านะฮะ time frame day นะ ตอนนี้ก็เหมือนกันเลยกับเหรียญลิงก์นะครับ เพิ่งจะล่วงลงมาต่อ รู้สึกว่ายูนิจะสวนตลาดขึ้นไปตัวเดียวนะ เอ็กซ์ ที แซด นะครับ โอ้ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ค่อยๆยก ค่อยๆยก ทะลุตรงนี้ได้เมื่อไหร่ก็เป็นโอกาสดีที่จะเข้าซื้อดูสิ ถ้ายูนิคุณซื้อที่ตรงนี้นะครับ ซื้อที่ตรงนี้นะ พอทะลุปั๊บคุณซื้อ เจ็ดโมงเช้าคุณเข้าซื้อปึ้งตรงนี้ได้ราคานี้ ณ ตอนนี้ครับคุณสามารถขึ้นไปทำกำไรได้ถึง สิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นฟิวเจอร์เนี่ยรวยนะครับนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เลเวลเลท ห้าสิบ เท่าก็เท่าไหร่แล้วครับ ห้าร้อย ห้าร้อย บวกห้า เอ่อ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขึ้นไปกับกำไรนะครับ ที่คุณจะได้เนาะ ก็ทะลุเส้นนี้ขายตรงเส้นแนวต้านนี้ก็โอเคนะครับ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ เก้าจุดสี่เก้า นะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควร อยู่นี้น่าสนใจนะในเชิงของกราฟนะครับ เดี๋ยวต้องหาข่าวหาโปรเจกต์ดูก่อนว่ามันมีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจก็ซื้อได้เลยนะครับ เทียต้ายังก่อนนะ แล้วก็เหรียญ เอ็กซ์ ที แซด นี่ก็เดี๋ยวรอทะลุจากตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็มาขายตรงนี้ครับ สองจุดหนึ่งสาม เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับ มันอาจจะขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ทุบต่ออีกก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปไกลถึงตรงนี้ค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นพอทะลุตรงนี้ได้ซื้อตรงนี้เข้าเก็บตรงนี้ต่อ แต่ก่อนจะซื้อให้มันมีการย่อลงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขีดเส้นให้ดู สมมุติมันขึ้นปึ้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงอย่างนี้ครับ แล้วค่อยซื้อต่อให้มันพุ่งไปตรงนู้นนะครับ จังหวะที่เราซื้อก็จะซื้อแถวๆนี้ ซื้อแถวๆนี้ เห็นไหม เราจะไม่ซื้อพอดีเส้นให้มันเกินไปก่อน เกินไปก่อนอย่างเงี้ยครับ เนาะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เอ่อ ตัวนี้ก็น่าสนนะ เดี๋ยวไปดูข่าวซิ มีข่าวมีอะไรบ้างไหม สำหรับเหรียญยูนินะครับ อืม Cointelegraph เหรียญยูนิ ยูนิ อืม ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไร เอ เอ วี อี Aave นะครับ ตัวนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ อ๋อ นี่ไง Top ไฟว์ นะครับ Currency เหรียญคริปโตที่น่าจับตามอง มี ไอ ซี พี มี Aave มี คิว เอ็น ที นี่เหรียญนี้แปลกยังไม่เคยเห็นเลย อยู่นี่โอเค ผมขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งอยู่นี่ไว้แล้วหนึ่ง แล้วก็มันมีเหรียญที่ผมฝังใจมากๆเลย นั่นก็คือ ไอ ซี พี นะครับ เป็นเหรียญ เหรียญที่ผมเล็งแล้วก็ชื่นชอบส่วนตัวนะ โอเค แล้วก็ Aave เนี่ย ถ้าไปดูใน Ethereum นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการเทรดนะครับ Top สิบ เนี่ย Aave อยู่ Top สี่ นะครับ เนี่ยอยู่ Top สาม เห็นไหมครับ มูลค่าของการซื้อขายเยอะมากเลยนะครับ Aave ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะ แต่ Aave เป็น DeFi เหมือนกันนะครับ ไอ ซี พี เป็นลูกผสมเนาะ เป็น DeFi กับเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ คือเขาเป็น DeFi เพื่อพัฒนาเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ โอเค วันนี้เราก็เกาะกันที่กลุ่ม DeFi ล้วนๆแล้วกันนะ ไอ อ่า Uni เสร็จแล้วหนึ่งนะครับ ไอ ซี พี เหรียญที่สอง อ้อ น่าสนใจนะ กราฟค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม เพิ่งจะทะลุขึ้นเส้นศูนย์ขึ้นมานะครับ เอ่อ ขึ้นไป test นะครับ ย่อนะครับ เดี๋ยวรอทะลุ เจ็ดจุดสามห้า นะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เข้าซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็เล่นสั้นนะ เก็บกำไรตรงนี้ก่อนนะครับ สิบจุดสอง คือถ้าเล่นสั้นอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาเงินก้อนใหญ่มาเล่น เราไปเล่นฟิวเจอร์ได้ครับ โอ้โห สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆเลย คือดูสิ เหรียญเนี้ยทำใครจะไม่ชอบ ดูสิครับ ดูมันมา ดูมันลงมาสิ อ่า ดู time frame week เลย ดูราคามันลงมาสิครับ มันลงมาถึงขนาดไหนอ่ะ ดูสิ โอ้โห ขึ้นไปถึงนู่นน่ะ ถ้ามองว่านี่คือชิบะที่คนบอก เอ้ย มันลงขนาดนี้มันไม่มีทางโงหัวกลับขึ้นไปได้แล้วเนี่ย เป้าต่อไปของมันคือ ห้าพัน นะครับ เป็นอย่างน้อย พอตรงนี้ สองพันแปดร้อย ห้าพัน ยู เอส นะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะ โอ้โห จะ จะไล่ตาม Ethereum เลยแหละครับ ว่าง่ายๆนะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตก่อนนะครับ ทางนี้ทางนั้นยัง ยัง ยังไม่สามารถที่จะวัดผลระยะยาวอย่างนั้นได้นะ ดูสี่ชั่วโมงนิดนึง เหรียญนี้โอเค ยกขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยจังหวะย่อดีเลยนะครับ นี่นี่สี่ชั่วโมงน่าเล่นมากเลยครับ ก็คือยกขึ้นแล้วก็ย่อกำลังจะตัดขึ้นรอบสอง งั้นเข้าตรงนี้ออกตรงนี้ได้นะฮะ แปดจุดห้าศูนย์ เนี่ย ไอ ซี พี น่าสนใจนะครับ เล่นฟิวเจอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นนะฮะฟิวเจอร์ ไอ ซี พี นะครับ อันนี้บอกเลยนะ บอกเพื่อนๆทุกคนผ่านทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าซื้อแน่นอนนะครับ ไอ ซี พี แล้วก็ Uni เนี่ยก็น่าสนพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูสักช่วง ห้าทุ่ม แล้วก็ เอ เอ วี อี นะครับ อาร์ เอ นะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มันกำลังย่ออยู่ น่าจะลงมา test ที่เส้นสีเหลืองนะครับ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วค่อยดีดขึ้นไปที่ เก้าสิบสอง นั่นคือเป้าหมายและรูปแบบนะครับ แต่โอเค อันดับหนึ่ง ไอ ซี พี อันดับสอง Uni นะครับ อาร์ เอ อืม ดู time frame day ก่อน โอเค นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกนะครับ ส่วนผมส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเล่นเอ่อฟิวเจอร์นะครับ ทุนสักร้อย ยู เอส นะ ซื้อสักเอ่อยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ยู เอส เนาะ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนนะครับ แล้วก็ leverage ห้าสิบ เท่านะครับสำหรับ ไอ ซี พี นะ คิดว่าน่าจะเล่นสั้นๆ เอาสักเอ่อเป้าเป้าขายสักตรงนี้ครับ สิบ ยู เอส กลมๆแล้วกันนะ ซื้อ หก ขาย สิบ นะครับ ไอ ซี พี น่าสนนะครับ ผมคงจะฝากไว้ประมาณนี้นะฮะวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ที่มี สาม เหรียญน่าสนใจให้เราเล่นได้ในตลาดฟิวเจอร์นะครับ จะได้ไม่เงาเงาหงอยหงอยนะครับ เหมือนเอ่อหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้และหมั่นศึกษาตลอดเวลานะครับ อย่าทิ้งตลาด อย่าทิ้งกราฟนะครับ ไม่งั้นพอตลาดขึ้นคุณจะพลาดโอกาสดี ๆ ไปนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ